เปรื่องสุจริตกุล เจ้าสาวคนแรกของรัชกาลที่ 6 ผมขอเริ่มต้นเรื่องราวของวันนี้ด้วยคำถามหน่อยนะครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังพอจะทราบไหมครับว่าในประวัติศาสตร์ชาติของเรานั้นน่ะพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงมีพระราชพิธีอภิเษกสมรสนั้นคือพระองค์ไหนครับ ฟังคำถามแล้วก็อาจจะงงกันบ้างนะครับเพราะว่าเราก็รู้กันดีครับว่าอดีตพระมหากษัตริย์ของชาติเราเนี่ยตั้งแต่โบราณกาลมาเนี่ยต่างก็มีฝ่ายในกันมามากมายครับ พูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็ได้ว่าท่านก็มีเมียกันทั้งนั้นแหละครับซึ่งก็จริงครับตามที่เราเข้าใจกันนั่นแหละ แต่ว่าการแต่งงานนั้นเป็นอีกเรื่องนะครับแต่เดิมนั้นน่ะเมื่อมีการเข้ารับราชการเป็นฝ่ายในเนี่ยคนสามัญทั่วไปก็จะเป็นบาทบริจาริกาครับในขณะที่เจ้านายด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นพระภริยาเจ้าครับ จะมีจำนวนมากหรือว่าน้อยเนี่ยก็แล้วแต่รัชสมัยนั้นๆไปนะครับพระราชนิยมอย่างไรก็ทำอย่างนั้นครับ ต่างก็ได้รับการแต่งตั้งสถาปนากันไปครับ แต่ว่าไม่เคยเลยครับสักครั้งเดียวที่จะมีการอภิเษกสมรสมาก่อนครับ เป็นความจริงครับที่กษัตริย์สยามเนี่ยไม่เคยเข้าพิธีแต่งงานมาก่อนเลยครับ กระทั่งล่วงเลยมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับก็ทรงมีพระราชพิธีอภิเษกสมรสขึ้นครับและก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่พระมหากษัตริย์จะแต่งงานครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของเจ้าสาวคนแรกของพระมหากษัตริย์แห่งสยามนะครับ ซึ่งเจ้าสาวคนนี้เป็นสามัญชนครับที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนักหรือว่ารับรู้เรื่องราวของท่านเนี่ยรับรู้กันมาไม่มากนักนะครับผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้แหละครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับและก็ Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับชมคลิปแล้วเนี่ยถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ เรื่องราวในวันนี้ผมได้ข้อมูลจากหลายที่ครับโดยเฉพาะบทความของคุณเล็กพงษ์สมัครไทยนะครับในศิลปวัฒนธรรมครับ เจ้าสาวสามัญชนคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระมหากษัตริย์สยามก็คือคุณเปรื่องสุจริตกุลครับหรือว่าคุณพระสุจริตสุดาครับ คุณพระสุจริตสุดาเนี่ยมีชื่อเดิมว่าเปรื่องสุจริตกุลนะครับเกิดเมื่อ 13 พฤศจิกายน 2438 ครับที่บ้านปากคลองด่านประตูน้ำภาษีเจริญนะครับ ท่านเป็นธิดาคนโตจากบุตรจำนวน 12 คนของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะครับ หรือว่าปลื้มสุจริตกุลครับซึ่งเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมครับกับท่านผู้หญิงกิมไลสุธรรมมนตรีครับซึ่งสกุลเดิมก็คือเตชะกัมพุทธนะครับ มีน้องสาวที่เป็นที่รู้จักก็คือคุณประภัยสุจริตกุลนะครับที่ต่อมาเนี่ยได้เป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระวรราชชายาครับและก็ท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียนนะครับซึ่งต่อมาก็เป็นมารดาของคุณขวัญแก้ววัชโรไทยอดีตรองเลขาธิการพระราชวังนะครับแล้วก็คุณแก้วขวัญวัชโรไทยอดีตเลขาธิการพระราชวังครับ ต้นตระกูลทางฝั่งบิดาท่านเนี่ยเป็นราชนิกูลเชื้อสายจีนครับโดยปู่ก็คือพระยาราชภักดีหรือว่าโคสุจริตกุลนะครับเป็นพระอนุชาร่วมพระชนกชนนีของสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรามาตาครับนามเดิมก็คือเปี่ยมสุจริตกุลครับ ส่วนทางฝ่ายมารดาก็คือขุนพัดแต้หอยนะครับชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพเข้าสยามช่วงปีพุทธศักราช 2407 ครับซึ่งเป็นต้นสกุลเตชะกัมพุทธครับ คุณเปรื่องเนี่ยเป็นพี่สาวคนโตของครอบครัวนะครับที่จะต้องดูแลน้องๆโดยเฉพาะคุณประภัยนะครับน้องสาวคนเล็กซึ่งโปรดการขี่ม้าเล่นด้วยกันเสมอครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อครั้งที่จะต้องโกนจุกเนี่ยก็ได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังครับเพื่อให้ท้าววนิดาพิจารินีหรือว่าเจ้าจอมเพิ่มในรัชกาลที่5เนี่ยผู้เป็นอานะครับแต่งตัวให้ตามประเพณีครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยทอดพระเนตรเห็นเข้าครับก็โปรดให้เข้าถวายตัวหลังจากโกนจุกครับ และก็มีโอกาสเข้าศึกษาในโรงเรียนราชินีนะครับจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่4และก็ลาออกจากโรงเรียนและก็ทูลลาออกมาพำนักที่บ้านครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงคุ้นเคยกับครอบครัวของพระยาราชภักดีหรือเจ้าคุณปู่ และบิดาของคุณเปรื่องสุจริตกุลนะครับก็คือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีครับ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมถึงที่บ้านหลายครั้งครับด้วยสกุลสุจริตกุลเนี่ยเป็นราชินีกูลนะครับคือเป็นพระประยุรญาติในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อรัชกาลที่6ได้ทรงมั่นกับพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีพระคู่มั่นพระองค์แรกเนี่ยก็ได้โปรดเกล้าให้คุณเปรื่องสุจริตกุลเนี่ยทำหน้าที่เป็น Lady in Waiting ครับหรือว่านางพระกำนัล มีหน้าที่ตามเสด็จพระคู่มั่นในเวลาที่โปรดให้โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพระราชพิธีต่างๆครับหรือเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ก็ตามนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้สถาปนาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ ก็ทรงแต่งตั้งให้คุณเปรื่องเนี่ยเป็นนางพระกำนัลตามเสด็จพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณต่อไปครับ และก็ได้ตามเสด็จพระราชดำเนินในพระราชกรณียกิจต่างๆด้วยครับ เมื่อปีพ.ศ. 2463 เนี่ยมีการจัดตั้งกองเสือป่าหญิงขึ้นครับครั้งนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณเปรื่องสุจริตกุลเนี่ยรับพระราชทานยศนายกองเสือป่าหญิงรุ่นแรกด้วยนะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบโดยแน่พระราชหฤทัยแล้วนะครับว่าพระนางลักษมีลาวัณเนี่ยมิอาจประสูติพระราชโอรสธิดาได้แล้วเนี่ยก็จึงสู่ขอคุณเปรื่องสุจริตกุลครับตอนนั้นคุณเปรื่องมีอายุได้ 26 ปีนะครับซึ่งก็มีคนกล่าวเหมือนกันครับว่าในเวลานั้นคุณเปรื่องก็มีคนรักอยู่แล้วเหมือนกันครับ แล้วพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับนางสาวเปรื่องสุจริตกุลนะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2464 ครับ นับเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ทรงประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับและก็ถือเป็นสุภาพสตรีสามัญชนคนแรกที่ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระมหากษัตริย์ครับ ซึ่งก็โปรดให้คุณเปรื่องสุจริตกุลเนี่ยแต่งกายแบบเจ้าสาวในอังกฤษเลยนะครับสวมเสื้อกระโปรงสีขาวมีผ้าโปร่งสีขาวคลุมศีรษะประดับดอกส้มและก็ถือช่อดอกไม้ครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีที่พระราชวังพญาไทนะครับทรงคล้องพระกรกับแขนคุณเปรื่องสุจริตกุลนะครับแล้วก็ทรงพระดำเนินลอดใต้ซุ้มประสานดาบนะครับโดยมีดนตรีเนี่ยบรรเลงเพลง Bridal March ประกอบไปด้วยครับ สมเด็จพระพันวษามาตุฉาเจ้าหรือว่าสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่ 9 นะครับได้ถวายน้ำมหาสังแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและก็พระราชทานแด่คุณเปรื่องสุจริตกุลครับ แล้วรัชกาลที่ 6 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณเปรื่องสุจริตกุลขึ้นเป็นพระสุจริตสุดาครับตำแหน่งพระสนมเอกครับซึ่งเป็นสตรีคนแรกนะครับที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์คุณพระครับ และในพระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายในนะครับแก่พระสุจริตสุดาพระสนมเอกครับและก็โปรดเกล้าให้พระราชทานเลี้ยงฉลองราชาภิเษกสมรสที่พระราชวังพญาไทในเวลาอีก2ปีต่อมานะครับก็คือ 2466 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายในครับ คุณพระสุจริตสุดาพระสนมเอกเนี่ยเป็นพระสนมเอกเพียงคนเดียวนะครับที่อยู่ในพระราชวังพญาไทร่วมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดรัชกาลครับ แต่ไม่ได้มีพระประสูติการพระราชโอรสธิดาเลยนะครับ คุณพระสุจริตสุดาพระสนมเอกเนี่ยถวายพระราชปฏิบัติในฐานะพระสนมเอกอย่างสม่ำเสมอครับตลอดพระชนชีพของพระองค์ครับไม่เคยเป็นที่ขัดพระราชหฤทัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ คุณพระสุจริตสุดาเนี่ยท่านสนใจเรื่องดนตรี โดยเฉพาะการขับร้องครับ ซึ่งมีความชำนาญเป็นเลิศทีเดียว คอยถวายงานจัดเครื่องดนตรี เครื่องสายผสมบรรเลงทุกค่ำครับ เคยเป็นต้นเสียงร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรราชชายานะครับ เมื่อปี 2464 คราวที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้จัดการแสดงโขนตอนนางลอยครับ และพระองค์ก็ทรงพากย์ด้วยพระองค์เองครับ ด้วยความที่ท่านชื่นชอบดนตรีไทยเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ช่วงเวลานั้นนะคุณพระสุจริตสุดาได้รับอุปการะเด็กอายุ 10-15 ปีนะครับ เพื่อมาเป็นนักดนตรีครับ ก็ได้แก่คุณนิพาอภัยวงศ์นะครับ คุณทองดีสุจริตกุล และก็คุณสุมิตราสุจริตกุลนะครับ หรือว่าสกุลเดิมก็คือสิงหลกะครับ ไว้คอยเล่นดนตรีแสดงถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังสิ้นการเสวยพระกระยาหารครับ ที่พระราชวังพญาไทเป็นประจำเลยครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณพระสุจริตสุดาเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นมาเฝ้าตามหน้าที่นะครับ เช่นประทับร่วมเสวยในระยะหลังเนี่ยเพราะว่าสุขภาพไม่สมบูรณ์แข็งแรงครับ รัชกาลที่ 6 ท่านก็ไม่ทรงกริ้วนะครับ ทรงแสดงถึงพระเมตตาและก็ไว้วางพระราชฤทัยอยู่เสมอครับ ตราบจนกระทั่งรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต คุณพระสุจริตสุดาก็มิได้ประสูติพระราชโอรสธิดา ดังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคาดหวังครับ เมื่อสิ้นรัชกาลแล้วเนี่ยคุณพระสุจริตสุดาพระสนมเอกก็ได้ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขนะครับ ได้พำนักอยู่ภายใต้วังสวนสุนันทาครับ จากนั้นก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านพระสุจริตสุดา ถนนพระรามที่ 5 นะครับ หลังโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยครับ เป็นที่ดินซึ่งได้รับพระราชทานมานะครับ แล้วก็ได้รับส่วนแบ่งพระราชมรดกของพระสวามีอีกจำนวนหนึ่งครับ แต่ด้วยความสนใจดนตรีของคุณพระสุจริตสุดาเนี่ยก็ได้จัดตั้งวงเครื่องสายผสมเปียโนหญิง วงแรกของคณะนารีศรีสุมิตรครับ เป็นวงดนตรีเครื่องคู่นะครับ ประกอบไปด้วยจะเข้ ซออู้ ซอด้วง ฉิ่ง โทน รามนา และก็เปียโนครับ โดยมีสุมิตราสุจริตกุลเนี่ยเป็นผู้เล่นเปียโนและควบคุมวงดนตรีครับ คุณพระสุจริตสุดาเนี่ยสนใจในการเล่นเปียโนเป็นพิเศษเลยนะครับ วงดนตรีคณะนี้ได้นำเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาขับร้องครับ เช่นเพลงตับในเรื่องวิวาหะพระสมุทรนะครับ ก็คือเพลงโยนดาบ จีนหน้าเรือ ปี่แก้ว ตะนาวแปลงนะครับ และก็ยังได้แต่งคำร้องเพลงสุดาสวรรค์นะครับ โดยมีสุมิตราสุจริตกุลเนี่ยเป็นผู้แต่งทำนองครับ ด้านการกุศลเนี่ยคุณพระสุจริตสุดาได้บริจาคทรัพย์บำรุงโรงพยาบาลต่างๆ เช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ และก็ยังได้บริจาคทุนทรัพย์เพื่อสร้างตึกสุจริตสุดาในโรงพยาบาลสิริราชนะครับ คุณพระสุจริตสุดาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทั้งค่าใช้จ่ายประจำนะครับค่าใช้จ่ายยามเจ็บป่วยและที่พำนักในบริเวณที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซอยต้นสนถนนเพลินจิตที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ คุณพระสุจริตสุดาพระสนมเอกเนี่ยเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2524 ครับจนถึงอนิจกรรมเมื่อวันอังคารที่ 9 มีนาคม 2525 นะครับรวมอายุได้ 86 ปีกับ 3 เดือนครับ และก็ได้รับพระราชทานเพลิงศพณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ที่วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2526 ครับ เรื่องราวของคุณเปรื่องสุจริตกุลหรือว่าคุณพระสุจริตสุดาเนี่ยทำให้เราทราบกันนะครับว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเข้าพิธีอภิเษกสมรสเป็นพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ชาติเราเลยเนี่ยก็คือรัชกาลที่ 6 ครับก่อนหน้านั้นไม่เคยมีมาก่อนนะครับแต่ความจริงอีกข้อหนึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ที่ทรงจดทะเบียนสมรสเป็นพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ชาติของเราเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรที่วังสระปทุมนะครับเมื่อ 28 เมษายน 2493 และก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ของชาติเราที่ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายครับ นั่นเป็นครั้งล่าสุดนะครับที่มีพระราชพิธีอภิเษกสมรสของพระมหากษัตริย์ในบ้านเราจนทุกวันนี้แหละครับ ไม่ว่าจะยังไงคุณเปรื่องสุจริตกุลก็เป็นสามัญชนคนแรกนะครับที่ได้เข้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสอย่างเป็นเรื่องเป็นราวและก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เราด้วยนะครับเรื่องนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้รับทราบข้อมูลนี้รวมไปถึงประวัติชีวิตของคุณเปรื่องสุจริตกุลหรือคุณพระสุจริตสุดาเนี่ย วันนี้ผมเอาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าจะทำให้เราทุกคนรู้จักท่านและประวัติศาสตร์ของเรามากขึ้นไม่มากก็น้อยหรอกครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าเอาไว้ที่กล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นและก็ข้อแนะนำรวมไปถึงข้อมูลมากมายทีเดียวครับที่ผมได้รับจากข้อความที่กรุณาให้มาทั้งใน Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ใน YouTube Channel นี้ด้วยนะครับ รูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวที่ผมเล่าในแต่ละตอนเนี่ยผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับลองติดตามไปชมกันแล้วก็มีเนื้อหาอื่นๆอยู่ในเพจคนติดเล่าหลากหลายครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับถือว่าผมเชิญชวนกันละกันครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนผมปิงปองสวัสดีครับ